สวัสดีค่ะ เอาสีชมพูมาฝากไร่ทิวลิปตรงนี้ค่ะ มาอีกแล้วที่ทุ่งทิวลิป เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าเขาตัดดอกแล้วก็คงจะไม่ได้มาบ่อยแล้วล่ะค่ะ เพิ่งตัดสดๆใหม่ๆเลยนะคะ น่าจะเป็นแบบถ้าแบบ ตัดครั้งเดียวมันก็ยังไม่ทุกดอกก็เลยต้องมีการซ้ำ มาวันนี้เพราะว่าอยากเห็น เขาตัดดอกมันนะคะ มันไม่ใช่มีดคมๆนะคะ มันก็จะเป็นสันๆแล้วก็ จะม้วนๆแล้วก็ตัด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  และที่เก่งน่าสนใจก็คือว่าที่เขาตัดแล้วเนี่ย เหมือนแบบจะสะบัดออกไปทางด้านข้าง มันไม่มีอยู่ในแปลงเลยอะค่ะ ในระหว่างนี้ เราไปดู สี แดงเลือดนกอะค่ะ ที่เขาตัดแล้วว่ามันจะเป็นยังไงยังไงหรือค่ะอาจจะไม่ตัดเช้านี้ก็ได้ แค่นี้แล้วตอนบ่าย เพราะเมื่อกี้มีคุณผู้ชายเขาบอกแล้วว่า ตอนบ่ายจะตัดสีแดงนู่น มานั่งที่ทุ่งทิวลิปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วใครจะคิดหน้าที่แห่งนี้ ดอกไม้แปลงอยู่ตรงนี้ถูกตัดออก เพื่อที่ว่าเขาจะได้รักษาหัวพันธุ์ เนี่ยค่ะ เนาะ จุดประสงค์ ผลประโยชน์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ของเรามียังไง ของคนอื่นมียังไง แล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันด้วย เนี่ยแหละค่ะ ถึงว่าเป็นสิ่งว่าทุกอย่างประกอบเข้าด้วยกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่หลากหลาย เป็นสิ่งที่ สวยงาม อย่างแปลงทิวลิปเนี่ยค่ะ มีหลายๆสี มันก็ทำให้มีชีวิตชีวาประกอบเข้าด้วยกัน ถ้ามีสีเดียว มันก็มองแล้วมันก็ เบื่อเร็ว อย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> หรือว่ายิ่งมองยิ่งสวย เมื่อวานบอกนะคะว่าทิวลิปเนี่ยเท่ากำปั้น โอ้โห เนี่ยค่ะ เอาดอกสุด นะคะ เท่าไหม ใหญ่จริงๆ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้มาเดินชมทุ่งดอกไม้ตรงนี้อีกเมื่อไรวันนี้ก็เต็มๆไปเลยนะคะ เนี่ยนั่งดูเนี่ย ดูที่เขาตัดแล้ว ดอกมันใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปกิจกรรมนี้หรือกิจกรรมไหน ถ้าเผื่อว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง ที่ควรแก้ไข อันนี้ข้อมูลอันนี้มันผิดนะ หรือจะขยายความ หรือจะอะไรยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้า เลยนะคะ บอกได้ เพราะว่าบางทีแล้วทำคนเดียวอะค่ะ มันก็เยอะ แต่เยอะ ไม่ได้เยอะไป ก็ทำตามเท่าที่ สามารถที่จะทำได้ณจุดนั้นเวลานั้น ก็ชอบอะค่ะทำกิจกรรม เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆ โดยเฉพาะในลักษณะที่ สถานการณ์แบบนี้เกี่ยวกับเรื่องโควิด มาที่ทุ่งอย่างเงี้ยมาได้ค่ะ เพราะมันไม่มีใครอะไรยังไง แล้วก็ เขาจะมากันช่วงตอนบ่ายๆค่ะ แต่วันนี้เรามาตอนเช้าเพราะว่าจะมาดูเขา ตัดดอกไม้ มีเพื่อน บางคนก็ถามนะคะว่าเขาตัดดอกแล้วเขาขายไหม เนี่ยเขาไม่ขายอะค่ะ เคยถามเขา เขาบอกว่ามันก็ทิ้งไปอย่างนี้ วางกองกองไว้อย่างนี้ มันก็เหมือนกับใบไม้ร่วงอะ ใครอยากจะไปเก็บใบไม้ ที่มันร่วงแล้วเอามาเก็บหรือเอามาใส่แจกันมันก็ไม่ใช่ เขาบอกมันก็เหมือนกัน เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้เยอะเลยค่ะวันนี้ ว่า ประโยชน์คุณค่า ของแต่ละอย่างก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน จุดประสงค์ อย่างนี้จุดประสงค์เขาเพื่อที่จะเอาหัวพันธุ์ ดอกเขาก็ไม่ได้ เก็บไว้หรืออะไรยังไง โอ้ยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยจริงๆ มีอะไรให้ชื่นชม ต้องชมชื่น ไม่ชื่นชมตอนนี้ชื่นชมตอนไหนอะคะ <laughs> มอบให้ค่ะ อันนี้ยังไม่เปิดเลย Yeah มา <laughs> Extra ไอ้หนุ่มหนุ่มมาแซว For you ดอกไม้ที่เก็บมานะคะ ที่เขาตัด แปลงตรงนี้ เป็นสี แดงเลือดนก แล้วพอดี เอาพานมาด้วย เนี่ยค่ะ ก็เลยว่าเอามาจัดใส่พอดีมากเลยค่ะ เป๊ะเลย นะคะ ถ้าแค่เสียบเสียบเสียบทั้งนั้น แล้วก็มายืนมองในตรงนี้ด้วย มุมนี้ยังไม่เคยถ่ายให้เห็นใช่ไหมคะ ก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งกว้าง จนถึงระดับ ตรงนู้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ และจากที่เป็นสีแดงๆด้วยก็เอามาแซมใส่ ข้างใน เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเป็นสีเลือดนกอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะดูมืดใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็ยังได้ช่วยได้ สวยมากเลยนะคะ ด้วยพานพุ่มนี้ก็อยากที่จะขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอกราบถวายดอกไม้นี้ให้กับท่านที่ได้ปกป้องคุ้มครอง พื้นที่นี้และ ทั่วจักรวาล ให้มีความสันติสุข ขอกราบน้อมถวาย ครูบาอาจารย์ แล้วก็ พ่อกับแม่ น้อมถวายด้วยใจกุศล ขอขอบคุณ ที่ท่านได้ปกป้องคุ้มครอง ชี้แนะนำทาง ไปสู่ทางที่ถูกต้อง ขอขอบคุณที่ติดตาม และขอมอบช่อดอกไม้นี้ให้กับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สดๆจากสวนเลยค่ะ